สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพรุ่งนี้รอชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนในวันครีษมายันวันที่ 18 มิถุนายนเพจนาลิสสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าวันที่ 21 มิถุนายนชมสุริยุปราคาบางส่วนในวันครีษมายันกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีในวันที่ 21 มิถุนายนนอกจากจะเกิดแล้วยังเป็นวันครีษมายันคือวันที่เวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดและตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดสำหรับประเทศไทยวันดังกล่าวดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณ 5:51 น.และจะตกลับขอบฟ้าเวลาประมาณ 18:47 น.รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานถึง 12 ชั่วโมง 56 นาทีประเทศทางซีกโลกเหนือนับเป็นวันที่เข้าสู่ฤดูร้อนส่วนประเทศทางซีกโลกใต้ช่วงกลางวันจะสั้นที่สุดนับเป็นวันที่ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งล่าสุดหมอช้างทศพรศรีตุลาเผยถึง2ราศีที่ต้องระวังประกอบด้วยราศีเมถุนและราศีธนูโดยทั้ง2ราศีนี้จะต้องมีสติและหมั่นสวดมนต์เป็นประจำช่วงนี้โดยหมอช้างยังแนะนำบทสวดมนต์คาถาสุริยบันพาและคาถาจันทบันพาพร้อมระบุว่านำบทสวดมาฝากครับเดือนนี้มีปรากฏการณ์ทั้งราหูอมจันทร์ช่วงต้นเดือนและราหูอมอาทิตย์วันที่ 21 มิถุนายนที่เห็นได้ในเมืองไทยและยังเป็นวันอุตรายันที่พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดทำให้กลางวันนานที่สุดในรอบปีและควรสวดมนต์เป็นประจำจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ